สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ พบกับเปิ้ลค่ะ ช่อง Madame Fondu มาเด้อค่ะ พี่น้องป้องปายกินข้าวนำกันนะคะ มื้อนี้บรรยากาศดีดีบ่ค่อยหนาวเท่าใดค่ะ แล้วก็แดดบ่มี ออกมากินข้างนอกบ้านเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง มามื้อนี้บ่มีหยังมากค่ะ สิมีก็ลาบแซลมอนเด้อค่ะ ลาบลาวๆบ้านเฮาใส่ปลาร้านำ แล้วก็สิมีซี่โครงอบบาร์บีคิว หอมเลยล่ะ มาบัดทีนี้ทื่นนำกันเลยเด้อค่ะ เบิ่งเป็นตากินเด้อค่ะ ลาบแซลมอนค่ะ แซ่บ ลาบแซลมอนคำโตๆ มาพี่น้อง สุดยอด มาไป เห็นเนาะ เห็นนำกัน แซ่บคัก ลาบแซลมอนสุดยอด ห่อใส่ผักสลัดกิน ซี่โครง สุดยอด แซ่บค่ะ อร่อยมาก ตอนก็ใหญ่ ลุกขึ้นหั่นน่ะแล้ว บัดทีนี้พี่น้องมันหั่นบ่ได้ เบิ่งค่ะ เนี่ย ใหญ่ๆเลย กินกับข้าวเหนียว อร่อยมาก บักใหญ่บักยาว ลาบแซลมอน กินกับข้าวเหนียวได้ สุดยอด ยอดเลยค่ะพี่น้อง ลาบแซลมอน ใบสะระแหน่ มันฟินคัก สุดยอดเลยพี่น้อง ข้าวเหนียว ห่อใส่ผักไปโลด พี่น้องเอ้ย เสียงเครื่องบิน อ่ะ แซ่บอีหลีเด้อนี่ ยำแซลมอน ใส่เข้าไปค่ะ ลาบปลาแซลมอน ห่อสลัด ยัดเข้าไปค่ะ ชอบ อร่อยมาก ลาบแบบใส่น้ำปลาร้าด้วยนะพี่น้อง มันผักตัว ลาบใส่น้ำปลาแดกนะมั้ง คักตะนาย นัว แซ่บ เบิ่ง ห่อ ยัดเข้าโลด เนื้อหวานนุ่มมาก ใส่บักนาวหลายๆ เด้อแซ่บพี่น้อง ใส่บักนาวหลายๆ มันตัดกันกับปลาแซลมอนคักเลยว่ะ อร่อยมาก โคคาโคล่านะคะ ฮู้ย <laughs> กินแบบเผ็ดๆ ต้องกินโคคาโคล่าเนาะ มันสิได้แบบชื่นใจ อร่อยมาก แต่ก็อิ่มมากค่ะ เฮ็ดหลายค่ะ แต่กินบ่เคยหมดดอก <laughs> อร่อยแล้วก็อิ่มมากเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้เปิ้ลขอลาไปเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ